ประสบการณ์นั้นสำคัญกว่าสิ่งใดๆ ระหว่างวัยเรียนกับวัยทำงานนั้นมีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด ในวัยเรียนจะสนุกกับการเรียนและทำกิจกรรม เกรดคะแนนที่ได้คือผลตอบแทนจากการเรียน แต่ในวัยทำงาน เกรดคะแนนที่ว่านั้นไม่ได้เป็นตัวช่วยที่ดีเท่าใดนัก มันเป็นเพียงแค่ใบเบิกทางเพื่อให้ได้งานที่ดีเท่านั้น การทำกิจกรรมหรือประสบการณ์ที่ได้เรียนรู้ระหว่างเรียนมากกว่า ที่คิดว่าเป็นตัวช่วยให้เราแตกฉานในการทำงาน แตกฉานในเรื่องความคิด ความสัมพันธ์กับผู้คน และวิธีการแก้ปัญหา นั่นเป็นเพราะว่ากิจกรรมที่ได้ทำระหว่างเรียนทำให้สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตทำงานได้ เราเองจึงควรที่จะให้ความสำคัญกับความรู้ที่ได้จากประสบการณ์ด้วย ไม่ใช่เพียงตั้งหน้าตั้งตาเรียนแบบเอาเป็นเอาตาย เพื่อให้ได้เกรดดีๆเท่านั้น ขออย่าเพิ่งคิดว่า ฉันให้เธอไม่สนใจการเรียนแล้วหันมาทำกิจกรรมเพียงอย่างเดียว แต่เธอกลับจะต้องเรียนให้ดีด้วยเช่นกัน เพราะอย่างไรก็ตาม ในสังคมการทำงานนั้นยังต้องอาศัยเกรด เป็นตัวบอกว่ามีดีอะไรบ้าง แล้วก็เป็นใบเบิกทางสู่การทำงานที่ดีกว่า ประโยชน์ของกิจกรรมการทำงานนั้นจะเป็นประสบการณ์ที่หาได้ยาก ขออย่าคิดว่าการทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆ ไม่ได้มอบการเรียนรู้อะไรให้แก่เธอ จนทำให้ละเลยต่อการเข้าร่วมกลุ่มกิจกรรมกับเพื่อนๆ เพราะการคิดแบบนี้มันถูกเพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้น ขออย่าคิดว่าการเรียนหนังสือให้เก่งที่สุดจะให้ประโยชน์แก่เรา ทำให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานตามที่เราคาดหวัง เพราะการคิดเช่นนี้มันถูกเพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้น แต่เธอควรจะสนุกกับการเรียนและสนุกกับการทำกิจกรรมควบคู่กันไป การทำกิจกรรมเหล่านี้นอกจากจะทำให้รู้จักขั้นตอนการทำงาน รู้จักการทำงานร่วมกันซึ่งมีมากกว่าในหนังสือหรือทฤษฎี และสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับงานอื่นๆได้ ทำให้เก่งขึ้นและฉลาดเฉลียวรอบรู้มากขึ้น ดังนั้นขอให้เรียนรู้จากทฤษฎี จากตำรา และสร้างเสริมความรู้ทางปฏิบัติ จากการทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนในสังคม เพื่อให้ความรู้เปี่ยมพร้อม เพื่อที่จะทำให้เธอกล้าแกร่งทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ ดังคำคมที่ว่า What you hear you forget. What you see you remember. What you do you understand. อะไรที่เธอได้ยินมักจะลืม อะไรที่เธอได้เห็นมักจะจำได้ และอะไรที่เธอได้ทำ เธอจะเข้าใจ